สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการแนะนำวิธีการทำให้ โปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่เราต้องการให้แสดงอยู่ด้านบนเสมอนะครับ ซึ่งโปรแกรมนั้นนะครับเป็นอยู่ใน Microsoft Store นะครับ ลองกดเข้าไปใน Microsoft Store นะครับ ค้นหาในปุ่ม Start ก็ได้นะครับ พิมพ์ Microsoft Store เข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมเปิดในตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับตรงช่อง Search ตรงข้างบนคลิกลงมาแล้วก็พิมพ์คำว่า Power Toy ครับ พิมพ์ Power แล้วก็วรรค Toy นะครับ ก็จะเจอ Microsoft Power Toy ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดที่ปุ่ม Install นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะขึ้น ให้กด Yes หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะทำการติดตั้งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ โปรแกรมก็จะทำการเปิดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็จะทำงานเป็นเบื้องหลังอยู่มุมขวาด้วยนะครับ ส่วนที่เราจะต้องไปตั้งค่าก็คือตรง Always นะครับ Always on top นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ไปทำการ ติ๊ก Always on top ก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำการ Open Setting ครับ เมื่อติ๊ก Open Setting แล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ นี่ครับ Always on top นี่นะครับ ตอนนี้ on อยู่นะครับ ของใคร off อยู่ก็ให้เปิดนะครับ เปิดแล้วทำยังไงนะครับ ตรงนี้คือคีย์ที่จะใช้นะครับ Windows Control T นะครับ นี่คือคีย์ที่เขาตั้งมาให้นะครับ เราสามารถที่จะทำการเปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบคีย์นี้นี่มันเยอะเกินไปก็ กดตรงนี้เพื่อแก้ไขนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากจำอะไรก็ตรงนี้ครับ Windows Control T นะครับ แต่ผมขอเปลี่ยนนะครับ กดแก้ไขขึ้นมานะครับ เมื่อเรากดขึ้นมามันจะให้แก้ไขนะครับ เราก็กดที่ปุ่มอะไรก็ได้นะครับ เอา Control Shift S นะครับ กดที่คีย์บอร์ดเลยนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ท่านอยากได้คีย์ไหนก็กดเอาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟนะครับ แสดงว่าผมกดปุ่ม Control Shift S นะครับ แสดงว่าตัวนี้นี่จะอยู่ด้านบนเสมอนะครับ อยู่ด้านบนเสมอยังไงนะมาดูนะครับ เดี๋ยวผมพับลงไปก่อน นี่ สมมุติว่าผมเปิดวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับ ผมเปิดวิดีโออยู่ ตรงนี้งานนะครับ งาน Word ผมก็ต้องการพิมพ์นะครับ หนังก็อยากดูครับทำยังไง ผมก็คลิกที่หน้าจอนะครับ หน้าจอตรงนี้นะ Google Chrome นะครับ กดปุ่มอะไรนะเมื่อกี้ผมตั้ง Ctrl Shift S นะครับ เขาก็จะเป็นกรอบเห็นไหมครับ เป็นกรอบสีนี้ขึ้นมาเห็นไหมนะครับ ถ้าเป็นกรอบสีนี้แสดงว่าตัวนี้จะอยู่ด้านบนเสมอนะครับ ไม่ว่าคุณจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะ เห็นไหม ปกติคุณพิมพ์ Word อยู่นะครับ คุณพิมพ์ปึ๊บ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 ไป หน้าจอนี้จะหายไปใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้นี่คุณสามารถพิมพ์ไปด้วย ดูหนังไปด้วยครับ เห็นไหม คุณก็ดูหนังไปนะครับ ฟังเพลงไปดูหนังไป คุณก็พิมพ์งานไปนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเอาออกทำยังไง คลิกหน้าจอนั้นๆแล้วก็ Ctrl Shift S นะครับ กดซ้ำที่เดิมอีกที่หนึ่งนะ กดซ้ำแบบเดิมนะครับ ก็เป็นการเอาออกนะ ก็เป็นปกตินะครับ เห็นไหมนะครับ อีกอันนึงสมมุติว่าผมต้องการบวกเลขตัวนี้นะครับ ผมก็เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ ผมคลิกที่หน้าจอเครื่องคิดเลข ผมคลิกที่หน้าจอเครื่องคิดเลขแล้วก็กดคีย์ลัดนะครับ Ctrl Shift S นะครับ เครื่องคิดเลขก็จะถูกครอบไว้นะครับ ผมก็ทำการบวกเลย 15 บวก 455 เป็นเท่าไหร่ก็ 15 บวกนะครับ ก็ทำการคำนวณไปแล้วก็มาตอบนะครับ เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ และทีนี้นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะปรับนะครับ ปรับตรงสีนี้ได้ไหนล่ะ เราสามารถปรับสีได้ครับ ตรงนี้ครับ color mode นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้คือ default มันจะเป็นสีอะไรนะ สีที่เป็นสีเมื่อกี้นะครับ สีที่มันครอบหน้าต่างไว้เมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเรา custom นะครับ เราก็จะเลือกสีเองได้นะครับนี่นะครับ เลือกสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ Word อยู่ ต้องการให้ตัวนี้อยู่นะครับ ก็กด Ctrl Shift S นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินตามที่ผมตั้งนะครับ ถามว่า Ctrl Shift S มาแต่ไหน ก็มาแต่นี่นี่นี่มาแต่คีย์ที่คุณตั้งไว้นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows ตั้งมาให้ก็จำเอานะครับ มันคือคีย์อะไรนะครับนะก็เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับ